ครับ สวัสดีครับ ผม Notmoderndog Story นะครับ มื้อนี้สิออกไปเอากะปาดมาต้มนะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังขี่มอไซค์ไปเอาครับผม เพราะว่าฝนตก แล้วก็แดดออกนะครับ กะปาดมันสิลงยามนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดไปฮอดหนองสิถ่ายให้เบิ่งอีกนึงเด้อครับ อันนี้มากับคนขับนะครับ เสี่ยยองนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ของทีมงาน Not Modern ครับ Not Modern Dog ตอนนี้เราจะมาก้านอย่างนะ
ตอนนี้เรา
อีกะปาด อีกะปิกครับ
ตอนนี้เราเริ่มมาถึงหนองแล้วนะครับ
เรามาถึงหนองแล้ว เสียงฮ้อง เสียงฮ้องโฮเซลครับ เสียงฮ้องโฮเซลครับ เสียงฮ้องโฮเซล
อันนี้ครับ
ห้าม
น้ำลึกครับพี่น้อง น้ำลึก ครับผม อันนี้ก็มาฮอดหนองแล้วครับ น้ำลึกจักหน่อยครับ น้ำเพียงเอวครับผมพี่น้อง สิได้ลุยน้ำเอานะครับบัดนี้ วันนี้ผมมาเป็นผู้ถ่ายทำ ผมบ่ได้ลงเอานำเพิ่นครับ วันนี้คือ ครับ กินครับ วันนี้เพิ่นสิมาเอากะปาดครับผม
นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน อส ครับ ตอนนี้ครับมาดูครับ เขียดกะตะปาดกำลังเซิงกันครับ นี่ครับ นี่
ครับ
นี่ครับ กะปาดกำลังเซิงกันครับ
ครับ ครับผม อันนี้ถ่ายกล้องหน้านะครับ อาจสิบ่เห็นผมปานใด ผมก็อยากลงน้ำนำเพิ่นอยู่ มื้อนี้เพิ่นผมมาเป็นคนถ่ายนะครับ ก็เลยนี่แหละครับ มาเบิ่งพวกอ้ายๆ เพิ่นลงน้ำลุยเอาน้ำ เอ้ย ลุยเอากะปาดนะครับ ครับผม ครับผม
เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เพราะว่าเราไอ้
นี่ คลาสสิก เขากำลังเซิงนะครับ กำลังโคมนะครับ เขาที่
เบิ่งพี่น้อง
เป็นไข่เป็นหยังออกไปครับ
เขากำลังสิแพร่พันธุ์ทางนี้ ก็สิมาเอาพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
ลงไป ลงไป ห้ามมีปากมีเสียง
วันนี้นะครับ สามีของเรา เจ้าของช่องเขียดมากินกำลังลงจับกะปาดนะครับ
หนึ่งคู่ครับ หนึ่งคู่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลายขนาดครับผม เต็มหนองเลยครับ แต่น้ำลึกจักหน่อยครับ เพียงแอวพู้นละครับผม
อะไรนี่ อะไร อะไร อะไรของขา
ดูครับ หนึ่งตัวครับผม นี่ครับ เน้นๆ ครับผม เน้นเลยครับ สองตัวครับ โอ้ย
เอาละฮะ ตอนนี้
เจ้าของช่องเองครับผม เกียรตินำกิน ถ้าไม่ได้กินวันนี้เสียเลย
เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ
อันนี้ครับ นี่ครับ ปาดนะจ๊ะ นะจ๊ะ
พี่ พี่ ข้างๆ สองตัวพี่ พี่ สองตัวพี่
นี่แหละครับ หากินแบบบ้านๆ ครับพี่น้อง ฝนตกฟ้าฮ้องกะหาปูหาปลาหาเขียดหากบกินครับ วิถีอีสานบ้านเฮาครับผม
เอาละฮะ ตอนนี้ครับ มันหลุดมือตัวหนึ่งแล้วครับ
ตอนนี้ครับ เสี่ยอันยองคุบไม่ได้ครับผม คุบได้แต่กบที่บ้านครับ
อ๋อ ใจเย็น ใจเย็น
คุบกะปาดไม่ได้ครับผม นี่
มันพลาดไปสองตัวแล้วครับ
นี่คือผู้เชี่ยวชาญชำนาญการพิเศษนะครับนี่
นี่ครับ
เพิ่นกำลังเอาให้เบิ่งนี่ครับ
ได้สองตัวครับนี่
โอ้ย สุดยอดครับ
โอ้ย มันกำลังโคมกันไหมหู
เพิ่นกำลังฟีเจอริ่งกัน มันขัดขวางจังหวะเพิ่นนะครับ โอ้นะครับพี่น้อง
ตายห่าเลย
เอา
เขากำลังมีความสุข
เอา บ่เป็นหยัง เอา
เอา
บ่เป็นหยังครับ เขาเสร็จแล้ว เขาเสร็จแล้ว เราก็ให้เขา
ต้องคิดถึงใจเขาใจเรานะครับ ครับ ตอนแรกก็น้ำบ่หลายปานใดครับ อันนี้พอดีฝนตกมาใส่นะครับ น้ำก็เลยเต็มนะครับ หนองกะปาดมันก็สิจับอยู่แถวๆ สระนี่นะครับผม เอาพี่น้อง เสียงมันบ่ฮ้องอยู่นี่ นึกว่าเสียงกะปาด นี่ครับเพิ่นว่า นี่ครับ จักอยู่ไสเพิ่นว่า นี่ครับผม โอ้ อีปิกเนาะ ตัวน้อยๆ เนาะ ตัวเล็กๆ นี่เขาเรียกว่าอีปิกนะครับ
นี่อีปิกครับ
ครับ ถ้าตัวใหญ่นี่เอิ้นขี้กะปาดครับ โอ้ นี่เด็กไอ้เกียรติเอาเต้นไปแล้วนั่นน่ะ ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่ พี่เต้นเข้ามาพี่เลยพี่ เต้นเข้ามาในเลย หลายอยู่ อีปิกเต็มเลย มันคือสิบ่มีขี้มีหยังเนาะ ตัวมันใสๆ น้อยๆ สุดยอดครับ วันนี้เจ้าของช่องเกียรตินำกินออกงานเองครับผม นะครับ อันนี้ผมที่จับเองได้ไหมครับวันนี้ เสร็จแล้วคุณว่า โอ้ ตัวบักใหญ่แล้วครับพี่น้อง อย่ามาเอาจับครับ เห็นเห็นครับ เห็นเห็น เรียบร้อยครับพี่น้อง นู่นน่ะ โอ้โห เบิ่งครับ เต็มไม้เต็มมือ ป๊าด สุดอะ สุดยอดครับ สุดยอด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น็อตโมเดิร์น ตอนนี้ไม่รู้ว่าตาอีกระตูหรือว่าตาอะไร ตาเขียดตากบนะครับ
ครับ เพิ่นว่ากบนี่ครับ เสี่ยอันยองครับ
แต่ผมก็ลองดูครับ
หากินหมานนะครับนี่ หากินหมานกันครับผม
หรือว่าตากบครับ ตอนนี้ระหว่างเรากำลังจ้องกันอยู่ครับ น้ำเลิกเพียงแอวนี่ก็ยังหมานอยู่เนาะ โอ้ นะครับ
นี่ครับพี่น้อง เน้นๆ เลยครับ นี่เห็นบ่ครับนี่
One two เอาเลยบ่
เอาแล้ว หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับผม
โอ้โห มันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับ
เอาตัวนี้ครับ
มันน่าจะคืออีกระปาดนะครับ
ครับ ได้เยอะเลยครับพี่น้อง เบื้องนี้ครับ หากินแบบบ้านๆ ครับผม
เพราะว่า
สุดยอดเลยครับ ต้มนี่แหละ โอ้ย เต้นไปเดี๋ยวนี้ เสี่ยอันยองครับ จัดไปสองแต้ม
สองแต้ม
นี่ครับ เมื่อวานนี้เพิ่นมาเอา
นี่มึงพลาดไปยังนะข้างหน้านะ
เมื่อวานนี้เพิ่นมาเอาได้เกือบ 2-3 โลผู้ได้ครับ เพิ่นมาเอานี่ครับ นี่เพิ่นจากม่อง
เออ นั่นแหละ
นะครับ อันยองนำไปสองแต้ม อันนี้ช่องเกียรตินำกินเพิ่นกำลังสิคุบครับผมเนาะ
ทางเทิงพู้น
วิถีอีสานบ้านเฮานะครับ หากินหาอยู่หากิน ฝนตกฟ้าฮ้อง ใส่เบ็ดใส่มอง การกบการเขียดนะครับ อยู่แบบพอเพียงนะครับผม
แล้วไปเอาพุ่น ช่องไทยนะ
นี่ครับพี่น้อง เฮาสิมาเบิ่งแต้มต่อไปครับผม เฮาจะเบิ่งแต้มต่อไปนะครับ นี่ครับผม จากป๋านุ่งนะครับ คุณบวรนะครับ แชนแนล เพิ่นว่าโตบักใหญ่ เพิ่นว่าให้มาเอาอยู่นี่ เพิ่นว่า ตอนนี้กำลังหาดูครับ แหวกครับผม
นี่ครับ เขียดตะปาดครับ
โอ้ย เรียบร้อยครับผม
ครับผม ครับ อันนี้แถวบ้านผมกินครับนี่ แต่บ่กินดิบเด้ หักขาก่อน อย่ามาเตียน นี่เจ้านาย นี่ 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 นี่
โอ้ หลายอยู่ครับ หลายอยู่
นี่นะเบ็ดนี่
ได้การ ได้การครับ พอต้มอยู่นะครับนี่
ตัวนี้ออกมาพี่ก้อนนี่
ผม ตอนนี้เสี่ยอันยองเริ่มเจอแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะคุบได้หรือเปล่านะครับ เพราะมันอยู่สูงนะครับ ตอนนี้เจ้าของร้านอันยองกับช่องเกียรตินำกินกำลังแย่งกันทำแต้มนะครับ ว่าผู้ใดสิได้หลายกว่ากันนะครับ ตอนนี้ปาดกับปาดหลายครับพี่น้อง มื้อนี้มันฮ้อนเนาะ มันฮ้อนมันแดดมันก็เลยลงนะครับผม พี่น้องเบิ่งเอานี่ครับ ผู้อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยสิมาหากินแบบนี้บ่ได้เด้อครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่คือสุดยอดฝีมือเด้นี่ เพิ่นตัว นี่คือคนชี้เป้าครับพี่น้อง
นี่นะ นี่
คนชี้เป้านะครับ
เออ นี่แหละสไนเปอร์ค่ะ
สไนเปอร์คนชี้เป้านะครับผม พี่นงนะครับผม ชี้เป้าปุ๊บ แล้วก็ให้อันยองกับพี่เกียรตินำกิน
ยอง ยอง ยอง
ลงการครับผมพี่น้อง
ยอง อีกตัวนึงอยู่ข้างหน้า ยอง
นี่ผู้สั่งการ
ยอง
ถ้าบ่ได้ผู้นี้บ่ได้กิน ยอง คักมื้อนี้ครับผม
ยอง
สุดยอดพี่น้อง
ยอง อันหน้า ข้างหน้า เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ยอง
ได้บ่ ได้บ่ เบิ่งได้ขอน ขอนได้อยู่หน้าเจ้าน่ะ
นี่ยองตัวนึงอยู่ยอง นี่นะแบตนี่
นี่ครับผม เพิ่นว่าตัวนึงอยู่นี่
นี่นะแบตนี่
นี่ครับ ชี้เป้าครับผม สุดยอดครับ สไนเปอร์ของเรา สุดยอดเลย
นี่ยองข้างหน้านี่ นี่นะแบตนี่
วันนี้เราจะไม่ได้มาจับปลาสองมือนะครับ วันนี้เราจะจับขี้ตะปาดสองมือ นี่เน้นๆ ครับ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับ เบิ่งเน้นๆ ครับนี่ คุณนะ โอ้ อันยองจัดไปครับ อันยองหงายหลังเนี่ย <laughs> จะได้บ่ ได้บ่ โอเค สุดยอด เราจะตัดภาพมาที่พี่เกียรตินะครับ ช่องเกียรตินำกินนะครับ ตอนนี้รู้สึกเงียบๆ น่าจะได้เยอะแล้วครับ โอ้ ให้ไอ้นงชี้เป้าให้ ไอ้นงชี้เป้าให้ เข้าไปใกล้บ่เห็นตามัน ได้หลายปานใด เอามาเบิ่งแหน่ครับ
บ่ได้ปานใดครับ ตอนนี้กำลังลอยคอเอากระ
โอ้ย ครับพี่น้องเบิ่งนะ อันเนี้ยเลยครับ
บ่ได้ปานใด บ่ได้ปานใด เพราะว่าไอ้มันผ่านพ้นฤดูไปแล้ว
เดี๋ยวบัดเข้าไปในบ้านนะครับ เดี๋ยวตอนต้มสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับ หลายอยู่ เสร็จสิ้นจากภารกิจเก็บขี้ตะปาดนะครับพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นกำลังขึ้นมาจากหนองครับ
มันบ่ได้ธรรมดาเด้อ
ได้ผู้ละโลบ่ได้นี่ บ่แม่นธรรมดา โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดมา
อันนี้ไม่ใช่กล้วยกะคิงนะครับ
โอ้ เกลียดกะคิง
นี่ครับพี่น้อง ได้หลายอยู่ครับ นะครับ
เอายง
ธรรมดาได้นี่ เดี๋ยวสิเข้าไปต้มครับผมบัดนี้ นี่ครับ ลงเอาคราวเดียวเลยครับ
เดี๋ยวครับ
สิหลายกว่านี้เด้
แต่วันนี้มันฝนตกน้อยครับ
ไปครับ เราเข้าไปเบิ่งกันอยู่ในบ้านครับ เดี๋ยวสิต้มปันพี่น้องกินครับผม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม เมื่อกี้นี้เป็นของร้านอันยองนะครับ นี้เรามาดูของพี่เกียรตินะครับ ช่องเกียรตินำกินนะครับ ผู้ใดจะได้หลายกว่ากันครับ เบิ่งพี่น้องคนมาครับผม สุดแรกเลยครับผม โอ้ย สุดยอดครับ ไปครับ ไปต้มกันบัดนี้ครับ เข้ามาบ้านแล้วบัดนี้
กินของผู้เฒ่าเขา เพิ่นกินเด็กน้อยครับ
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งต่อกันครับพี่น้อง
เอาที่สบายใจเลย
เพิ่นกำลัง
ไอ้นั่นน่ะ ครับ ไอ้นั่นน่ะ
เพิ่นสิเอาตัวใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งนะ ตัวใหญ่บ่ได้ ป๊าดพี่น้อง เต็มกำมือเลยครับ สุดยอด ขัดขวางความสุขเขากำลังเอากัน
เอาอีกแล้ว
คนนึงเบรก คนนึงขึ้น
เพิ่นสิเอาไปต้มนะครับ ให้
พ่อเพิ่นกินครับ
ให้ลุงผมเนี่ยครับ ให้พ่อเพิ่นกินเพิ่นว่า นี่ครับ คัดเลือกเอาแต่ตัวใหญ่
โอ้โห ห้าตัว จบ ก็แล้วแต่สูตรของบริโภค
อันนี้คือเป็นการน็อกกะปาดนะครับ คือภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่น
ฆาตกรรมหมู่เอิ้น
เพิ่นเอาเกลือมาโรยก่อนครับ เอาเกลือมาโรยแล้วก็มันจะตายโดยธรรมชาติของมันครับผม เบิ่งครับพี่น้อง กะปาด สุดยอด
กันทรมาน เอาพวกไปสองนี่เลย
อันนี้ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ โลกสวย ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ
โยนครับ การโยน โยนก้าครับ
ครับ ถ้ากล้าบ่พอโยนบ่ได้เลยครับ นี่ครับพี่น้อง ก็จะเป็นการต้มครับผม ตอนนี้ครับ เพราะว่าเราใส่เครื่องเทศต้มน้ำร้อนไว้แล้วนะครับ ถ้าน้ำบ่ฮ้อนที่เอาลงมันสิคาวครับ ต้องกินแบบน้ำมันฮ้อนจั่งเอาลงครับผม นี่ครับ นี่ครับ แซ่บอีสานบ้านเราครับพี่น้อง ต้มกะปาดหากินยากเด้อครับ กะปาดนี่บ่ค่อยออก ก็คือเขียดนะครับ กะปาดนี่สิออกวันศีลหรือว่าฝนตก แล้วก็แดดออกมันยัง
เอาลงไปก็อย่าเพิ่งคนนะครับเด้อ มันสิคาวครับ
อย่าเพิ่งคน อันนี้คนไหมครับ
สวัสดีครับ คน
นี่ครับ นี่ คน คนลงเอาครับ อันนี้คนลงเอาเขียดตะปาด
อ๋อ อันยอง คน คน
อันยองช็อปครับ ซื้อเหล้าซื้อยา เซ็นก็ได้ ซื้อก็ดีครับผม ติดต่อได้อันยองช็อปครับ แต่ร้านปิด 4 ทุ่มครับ ช่วงนี้โควิดครับผม ช่วงนี้อัดสปอตให้ผมได้ค่าสปอนเซอร์เพิ่นอยู่นี่
นี่มายืมก็ได้
เดี๋ยวเขาก็สิต้มจักหน่อย พอให้ขามันเปื่อยนะครับ ขามันลอยๆ ลงแล้วก็พร้อมกินแล้วครับ
แล้วก็สิปรุง
ครับ
เอาไปให้มัน ผมคิดว่าการสิปรุงครับ ปรุงใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลา เกลือ ผงชูรส ที่ แล้วก็ทุกอย่างครับ ใบมะขามก็ใส่หมดแล้ว คือพระเอกของเราคือใบมะขาม คือความสุก ความต้มเปื่อย ความนัว แล้วก็คือ คิดว่าปลาแดกครับผม ถ้าต้มเขียดบ่ใส่ปลาแดกนี่แสดงว่าบ่แซ่บ บ่นัว
ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ เจ้าของช่องเพิ่นมาเป็นคนอธิบายวิธีการต้มกะปาดได้เลยครับ สุดยอด ช่องเขียนนะครับผม กะปาดล้วนๆ ครับผม เอา บัดสุกตักใส่ถ้วยสิถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง มาเด้อ กินต้มกะปาดนำกันครับผม
เทเลย เทเลย ปาด มีตัวงามเนาะ กะปาด เอ้ย ต้มน้ำฮ้อน ฮ้อนๆ สุดยอด กินเบิดบ่ ซ้ำนี่ เต็มถ้วยเลย เทเลยบ่
บ่เห็นปานแม่เนาะ สงสัย
มีโปรแกรมรีด มันรีดไข่หมดแล้ว
ของกินแล้ว
เพราะมันผ่านฤดูกาลมาแล้ว ดีแล้วที่อนุรักษ์ไว้ เฮาซ้า เฮาซ้า เฮาเฮ็ดคลิปเมษา ก็ใหญ่อยู่เด้อ
โอเคครับพี่น้อง
อนุรักษ์ เชิงอนุรักษ์ครับ เราไม่ได้กินแบบล้างผลาญ เรากินแบบเชิงอนุรักษ์
อันนี้ที่เหลือครับผม อันนี้ผมจะกินวันนี้ครับ โอเคครับผม